Hello 안녕하세요 你好 สบายดีจ้า ว้าว วันนี้เรามีของเล่นใส่ถ่านมากมายเลย และเรามีนี่ เจ้าผลไม้เป็นผลไม้ส้ม เป็นของเล่นใส่ถ่านนะ เราจะมาเปิดกล่องกันเลย พร้อมหรือยังจ้าหนึ่ง สอง จ้าเด้ว้าว น่ารักสุดๆไปเลย พร้อมดูกันหรือยังจ้า มาเลยหนึ่งสองไป โอ้ ว้าว เป็นส้มที่มีชีวิตเดินได้ด้วย และเราก็จะเอามาเล่นกับ สัตว์ต่างๆ คิงคอง วู้ และก็มี dinosaur dinosaur สีน้ำเงินตัวนี้หน้าตาดุร้ายมากเลย ตัวนี้ก็ dinosaur เป็นไดโนเสาร์กินพืช ไทรเซราทอปส์นั่นเองจ้า โอ้เสียงร้องคำรามน่ากลัวมากๆเลย และก็มีเจ้าเต่าโทโท โทโทเต่า ว้าวเป็นเจ้าเต่าแม่ลูกนั่นเอง มีลูกอยู่ข้างหลังด้วย buffalo ควาย เป็นควายสีส้ม ยืนร้องอยู่อย่างเดียวไม่ยอมเดิน ขี้เกียจแน่เลย มาดู rabbit กันดีกว่า rabbit กระต่าย เจ้ากระต่ายสีแดงเปิดสวิตช์ตรงนี้นะจ๊ะ ต่อมาโอ้โห เจ้าวัว เจ้าวัวคาดขวดนมคาบขวดนมอยู่ หนึ่งสองสามไป ว้าว เดินได้ด้วยนะ ดูสิ ไปเลย ก่อนจากกันไปให้ดูปลาดาวอีกหนึ่งตัว Starfish ปลาดาวของเรา เหมือนอยู่ในทะเลเลย บ๊ายบาย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะจ๊ะ กดปุ่มกระดิ่งกันนะจ๊ะ บ๊ายบาย